ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 กำหนดให้ R เป็นเซตของคู่อันดับ AB โดยที่ A เป็นสมาชิกของเซต A B เป็นสมาชิกของเซต B และ B หารด้วย A ลงตัว นะครับถ้า A เท่ากับเซตของ 2 3 5 แล้วความสัมพันธ์ R จะเป็นฟังก์ชันเมื่อ B เท่ากับเซตของข้อใดต่อไปนี้ อ่ะเราก็จะมี A กับ B มาให้ A มาจากเซต A B มาจากเซต B เพราะฉะนั้น สมาชิกของเรา A เอามาจากเซต A B เอามาจากเซต B เซต A มาแล้วครับเซต A คืออะไรครับ 2 3 5 เซต B หน้าตาเป็นอย่างไร B ถึงจะหารด้วย A ลงตัว B หารด้วย A ลงตัวคือเอาตัวหลังตั้งหารด้วย ตัวหน้า แล้วลงตัว เช่นถ้าเราเอา 3 เอา B มาข้อ 1 ข้อนี้เอาช้อยมาใช้นะครับ ข้อนี้เอาช้อยมาใช้ ก็คือ3 4 10ลองจับคู่ให้หมดสิครับ ลองจับคู่ให้หมดสิครับว่า B หาร A ลงตัวใช้คู่ไหนได้แล้วมันพอดี ข้อตัวนี้ใช้ได้ไหม B หารด้วย A ลงตัว2 2ไปคู่4 3คู่3 5คู่10โอเคไหมเนี่ย แต่สังเกตว่า อะไรมันหารอะไรอีกตัวหนึ่งลงตัวด้วยครับ10มันหารด้วย2ลงตัวด้วยใช่ไหม แสดงว่าตัวนี้หน้าถูกใช้ซ้ำไหมครับ2ถูกใช้กี่ครั้ง2ครั้งและตัวหลังใช้ตัวเดียวกันไหมครับ ไม่หน้าซ้ำหลังซ้ำไหม หน้าซ้ำหลังไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นข้อนี้ ไม่เป็นฟังก์ชัน เลือกคู่ต่อไปครับ A ตัวเดิมครับ A คือ2 3 5เลือก B มาสิครับ B เอามาจากข้อ2 B คือ2 3 15อ้าวลองจับคู่สิครับ 2จับ2 3จับ3 3จับ15ก็ได้ใช่ไหมแสดงว่าเป็นฟังก์ชันไหมเนี่ย หน้าซ้ำไหมหน้าถูกใช้ซ้ำ2ครั้งแต่หลังล่ะ หลังไม่ซ้ำครับไม่เป็นฟังก์ชัน โอเคมาตัวต่อไป A ตัวเดิม B ครับ B ของข้อ3คือ0 3 10เป็นไงข้อนี้2จัด0ได้ไหม0หารด้วย2ลงตัว3จัด3 3จับ0ได้ไหมครับ ได้เพราะ0ก็หารด้วย3ลงตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้จบไหมครับ ข้อนี้เป็นฟังก์ชันไหมครับ ไม่เป็นฟังก์ชันงั้นน่าจะตอบข้อ4มีจุลภาคด้วยนะครับ ลองเช็คข้อ4สิครับข้อ4 A ตัวเดิม2 3 5ส่วน B เป็น4 5 9 2จับ4ตัวเดียวใช่ไหม3จับ9 5จับ5โอเคหน้าซ้ำไหมครับ หน้าถูกใช้ซ้ำ2ครั้งไหมครับแต่ละตัวไม่ครับเพราะฉะนั้นเป็นฟังก์ชันตอบข้อ4